บอกเลยนะคะว่าสาวกเกมฟรีต้องห้ามพลาดคลิปนี้กันค่ะ ทางอิงก็มีเกมฟรีมาบอกต่อกันอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักก็อย่าเพิ่งลืมกันไปนะคะ รอบนี้เนี่ยทางอิงก็ขอเอาใจคนที่กำลังมองหาเกมเล่นฟรี gameplay ที่ดูสนุกสนุกมาทำการแนะนำกันถึง 5 เกมเลยทีเดียวค่ะ แต่ละเกมนั้นก็ล้วนเป็นเกมบน Steam ทั้งนั้นเลยนะ ไม่รอช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันเลยนะคะว่าจะมีเกมไหนกันบ้าง หากใครที่ดูแล้วชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่จะทำให้คุณได้มาสนุกและก็แอบหัวร้อนกันไปตามๆกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Bombergrounds Battle Royale ที่นับว่าเป็นเกมแนว Battle Royale มาเอาตัวรอดจากเหล่าสัตว์น้อยน่ารัก ทั้งเหล่าแมวกระต่ายและก็หมีกันให้มันในสมรภูมิรบที่มีเพียงแค่อาวุธถือ อย่างเช่นระเบิดมือและก็ไม้เบสบอลเท่านั้นสองสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธอันร้ายกาจที่ทางผู้เล่นสามารถกำราบเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆบนสนามรบอันดุเดือดนี้ได้ค่ะ ด้วยการวางระเบิดตามจุดต่างๆเพื่อหลอกล่อเหล่าศัตรู พร้อมใช้ไม้เบสบอลฟาดคู่แข่งให้ยืนงงในดงระเบิดจนตัวตาย และออกจากสนามรบไปเพื่อเฟ้นหาผู้ที่เอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายถึงจะเป็นผู้ชนะไปค่ะ โดยเกมนี้ก็เป็นเกมแนวออนไลน์ที่จะให้ทางผู้เล่นมาประจันหน้ากับทางผู้เล่นคนอื่นๆกว่า 25 คน เหล่าสัตว์น้อยทั้งหลายจะกระโดดลงมาตามจุดต่างๆ สามารถใช้แรงระเบิดเพื่อทำลายกล่อง หรือว่าบล็อกแต่ละที่ในการสุ่มเก็บเกราะป้องกัน ระเบิดอันสุดร้ายกาจและก็ยังมีเหล่ารองเท้าวิ่งเร็ว ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บของพวกนี้ หรือทำการเก็บสะสมดาวที่หล่นบนสนามรบจากร่างของผู้อื่นได้เยอะมากเท่าไหร่ ตัวเราก็จะยิ่งขยายใหญ่ และก็มีพละกำลัง และก็มีการวางระเบิดได้หลากหลายลูก สร้างความได้เปรียบในการกำจัดเหล่าศัตรูได้มากขึ้นค่ะ แต่การวางระเบิดของเราก็อย่าเผลอวางใส่ตัวเองล่ะ เพราะว่ามันอาจจะย้อนกลับมากำจัดเราให้ออกจากแมตช์ไปเริ่มต้นใหม่ได้ทันทีเลยค่ะ เกมนี้ก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามสดใสดี มีภาพการ์ตูนที่ดูน่ารัก เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ใครที่สนใจสามารถไปลองโหลดจากใน Steam มาเล่นดูกันได้ค่ะ เกมนี้มีบนคอมนะ สำหรับในเกมที่ 2 ขอเสิร์ฟเกมผจญภัยในดินแดนลอยฟ้าที่เราจะได้มาต่อสู้กับเหล่าศัตรูเหินเวหา ที่หวังว่าจะมาครองโลกใบนี้ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Black Skylands Origins เกมนี้ก็เป็นเกมแนว adventure ผจญภัยในโลกสไตล์ steampunk ในรูปแบบ Open World มาพร้อมกับภาพกราฟิกแบบพิกเซล 2 มิติ มีสีสันที่ดูสวยงาม และเกมนี้ก็ยังมีมุมมองการเล่นแบบด้านบนอีกด้วยนะ โดยเราจะมารับบทเป็นเอวา สาวใจแกร่งที่ต้องมาปกป้องฐานที่มั่นของตนเอง จากการรุกรานของเหล่ากลุ่มศัตรูที่ทำให้เธอสูญเสียผู้มีพระคุณในเหตุการณ์สลัดอากาศกระหน่ำยิงทำให้เหล่าชาวบ้านที่อยู่บนเรือเหาะเสียชีวิต เหลือเพียงแค่เอวาที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับเหล่าศัตรู ประจันหน้ากับเหล่ามนุษย์ไปจนถึงการต่อสู้กับ monster ปีศาจร้ายที่มารุกรานโลกของ Black Skylands ค่ะ งานนี้เราก็สามารถใช้อาวุธปืนและก็ใช้ตะขอติดตัวเพื่อโหนตัวไปยังสถานที่ต่างๆในพื้นที่ยากจะเข้าถึงได้และใช้เรือเหาะลำเล็กออกเดินทางไปยังดินแดนต่างๆเพื่อทำภารกิจช่วยเหลือผู้คนเปิดเผยความลับอันดำมืดของโลกใบนี้ทำการรวบรวมทรัพยากรเพื่อนำมาคราฟเป็นไอเทมอาวุธชุดเกราะให้กับเราได้ค่ะแถมเราก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์อัปเกรดเรือเหาะของเราให้แข็งแกร่งมีระบบการต่อสู้กับเหล่าศัตรูกลางอากาศได้อย่างสุดมันซึ่งเกมนี้ก็ยังมีระบบการตกแต่งเรือเหาะสามารถทำฟาร์มผักเลี้ยงสัตว์ติดตั้งอาวุธตกแต่งสถานที่ต่างๆสามารถเก็บของตามฉากนำมาตกแต่งเรือเหาะฐานของเราได้อย่างอิสระหรือว่าจะเอาของเหล่านี้ไปขายไว้ซื้อของเจ๋งๆมาปรับแต่งให้เราก็ได้ค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบยานพาหนะที่พังเสียหายยังมีระบบน้ำมันหมดที่เราต้องซื้อของมาทำการซ่อมแซมและก็หมั่นแวะปั๊มซื้อน้ำมันมาเติมไว้ในการเดินทางระยะไกลกันด้วยนะสำหรับเกมนี้ก็มีระบบ gameplay ที่ดูเยอะหน่อยแต่ว่าเล่นได้เพลินเลยค่ะใครที่ชอบเกมแนวนี้ลองไปโหลดดูจากใน Steam ได้เลยนะ ในเกมที่ 3 จะพามาบู๊มันกับการต่อสู้บนสังเวียนเดือดของเหล่าบุคลากรมีฝีมือดีในบริษัทแห่งหนึ่งที่คุณดูแล้วอาจจะดูธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดาภายในเกมที่มีชื่อว่า WKSP Rumble เกมแนว fighting ต่อสู้ที่จะพาผู้เล่นมาสวมบทบาทเป็นพนักงานและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆภายในบริษัทที่มีชื่อว่า Weden Plus Kennedy ซึ่งมีจำนวนบุคลากรมากความสามารถให้เราได้เลือกเล่นกันกว่า 134 ตัวละครเลยค่ะแน่นอนนะคะว่าแต่ละคนนั้นก็มีฝีไม้ลายมือที่ดูเก่งกาจกันคนละด้านทางผู้เล่นต้องมางัดไม้เด็ดสิ่งประดิษฐ์ทักษะความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาออกมาใช้เป็นท่าไม้ตายและกระบวนท่าในการต่อสู้โดยตัวเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกแนวพิกเซลที่ทำรูปแบบ gameplay คล้ายกับเกมต่อสู้ทั่วไปในอดีตสุดคลาสสิกที่ทางผู้พัฒนาได้ทำออกมาให้ดูเล่นง่ายมีเพียงปุ่มบังคับทิศทางแค่ 4 ทิศและก็อีก 2 ปุ่มสำหรับการเตะต่อยปล่อยท่าโจมตีระยะไกลให้กับทางผู้เล่นได้ทำการพลิกแพลงเอาชนะฝ่ายตรงข้าม แถมตัวเกมก็ยังมีโหมดให้เลือกเล่นแบบ Story Mode ที่คุณจะได้สัมผัสกับบุคลากรคนเก่งของบริษัทและพบเจอกับเหตุการณ์ถล่มทำลายรถของบอสใหญ่กันให้สะใจจะเลือกโหมดต่อสู้แบบเล่นคนเดียวกับ AI ก็ได้หรือจะเล่นต่อสู้กับเพื่อนอีกหนึ่งคนในหน้าจอเดียวกันก็ได้อรรถรสดีอีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีฉาก background แวดล้อมที่เต็มไปด้วยมุมมองของบริษัทไม่ว่าจะเป็นมุมโต๊ะทำงานห้องประชุมห้อง present ไปจนถึงการต่อสู้กันในห้องน้ำของบริษัทก็มีเลยค่ะนับว่าเป็นเกมต่อสู้สุดเกรียนที่ใครเบื่อเกมเดิมๆแล้วก็สามารถลองโหลดเกมนี้ไปเล่นก็ดูสนุกได้ค่ะสามารถหาโหลดได้บน PC จากในร้านค้า Steam เลยนะ รอบนี้ขอหยิบเอาเกมแนว Survival มาทำการแนะนำกันอีกสักหนึ่งเกมค่ะ บอกเลยนะคะว่าเกมนี้คงตอบโจทย์สาย hardcore กันพอสมควรเลย พร้อมพาผู้เล่นไปค้นหาความลับ สำรวจโลกที่รายล้อมไปด้วยซากปรักหักพัง ภายในเกมที่มีชื่อว่า Arid เกมแนว Survival เอาชีวิตรอดที่ทางผู้เล่นจะมาเป็นหญิงคนหนึ่งที่เดินทางมากับครอบครัว ในระหว่างทางนั้นเครื่องบินดันเกิดอุบัติเหตุ เครื่องบินตกมายังสถานที่อันดูรกร้าง รายล้อมไปด้วยเหล่าทะเลทรายในปี 1930 โชคยังดีค่ะที่เธอยังรอดชีวิตมาได้ แต่ดันโชคร้ายที่พ่อของเธอนั้นหายตัวไป เธอพยายามออกเดินทางไปแต่ละสถานที่อันรกร้างในการสืบหาเบาะแสของเรื่องราว ภายในดินแดนแห่งนี้และทำการตามหาพ่อของเธอ เธอก็ต้องดิ้นรนหาทั้งทรัพยากร น้ำ อาหาร อุปกรณ์ต่างๆ มาประทังชีวิตให้อยู่รอดในแต่ละวัน แล้วก็เกมนี้ผู้เล่นจะได้มาพบเจอกับรอยเท้าแปลกประหลาดที่เดินไปตามถ้ำสถานที่ต่างๆ อันมืดมิด เราจะค่อยๆค้นหาจดหมาย บอกเรื่องราวแล้วก็พบเจอกับซากศพตามไหลทาง ซึ่งจะทำให้ทางผู้เล่นรู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่นี่มันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิด และก็ต้องหาหนทางในการออกจากที่แห่งนี้ให้ได้ค่ะ ภายในเกมนี้เราสามารถทำการ craft สิ่งของต่างๆ ได้จากโต๊ะ craft และก็ทำการซ่อมแซมของใช้ก่อกองไฟ ซ่อมเตียงนอนในการพักผ่อน เพื่อเก็บแรงไว้ออกเดินทางไปเก็บของมาซ่อมทางเดินอุปกรณ์ต่างๆ ที่นำพาเราไปสู่การไขปริศนาความลับทั้งหมดภายในเกมนี้ค่ะ โดยเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามดี แถมยังมีระบบ gameplay งานดีที่เน้น hardcore สิ่งของสามารถพังเสียหายได้นะคะ ระบบส่วนนี้เนี่ยก็สามารถมาท้าทายกับผู้คนที่ชอบเล่นเกมสาย hardcore กันได้เลยค่ะ ใครที่ชอบเกมเอาชีวิตรอดแบบ hardcore แบบนี้สามารถไปโหลดใน Steam บน PC มาเล่นกันได้เลยนะ เรามาปิดท้ายกันด้วยเกมเล่นเพลินที่เด็กก็เล่นได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นดีกับเกมผจญภัยของน้องอัลปาก้าสุดน่ารัก และครอบครัวแม่ไก่ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Alpaca Stacka นับว่าเป็นเกมแนว adventure ผจญภัยในสไตล์ casual ที่จะพาผู้เล่นมาสนุกกับการผจญภัยของอัลปาก้าและก็ครอบครัวแม่ไก่ ที่ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะอันรายล้อมไปด้วยเหล่าธรรมชาติอันแสนแฟนตาซี แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเจ้ากระรอกขี้เหงาที่เห็นเหล่าแม่ไก่ลูกเจี๊ยบ และก็อัลปาก้าที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เจ้ากระรอกได้คิดแผนร้ายอยากจะให้พวกเขาแยกจากกันจึงวิ่งไปเปิดประตูเล้าไก่ทำให้ลูกเจี๊ยบทั้ง 5 ตัวหลุดออกจากเล้า และเดินร่อนเร่พเนจรหายไปทั่วเกาะแห่งนี้ค่ะ ด้วยเหตุนี้ทางแม่ไก่จึงขอร้องให้อัลปาก้าน้อย ช่วยออกตามหาลูกเจี๊ยบทั้ง 5 ให้กลับมาได้อย่างปลอดภัย โดยทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นอัลปาก้าผู้ใจดี พร้อมผจญภัยวิ่งตามหาลูกเจี๊ยบตามสถานที่ต่างๆบนเกาะ ซึ่งเกมนี้จะมีการบอกใบ้ค่ะว่าลูกเจี๊ยบแต่ละตัวนั้นชื่นชอบอะไรกันบ้าง และก็มีจุดไหนที่พวกเขาสามารถไปอยู่ได้ค่ะ เราสามารถสอบถามจากแม่ไก่ได้ และก็ตามไหล่ทางนั้นจะมีเหล่าป้ายบอกวิธีการใช้ทักษะความสามารถของเจ้าอัลปาก้า เราสามารถกระโดดวิ่งเร็ว และการชนต้นไม้เพื่อให้ผลไม้ร่วงลงมา และสามารถทำให้เราได้เจอกับลูกเจี๊ยบได้อีกด้วยค่ะและเมื่อเราตามหาเหล่าลูกเจี๊ยบได้แล้วก็อย่าลืมนำพวกเขามาส่งที่เล้าไก่ให้ครบทั้ง 5 ตัวด้วยนะ ใครที่ดู gameplay แล้วชอบอยากจะหาเกมนี้มาเล่นเพลินๆสามารถไปโหลดได้บน PC จากในร้านค้า Steam กันได้ฟรีๆเลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้ทางอิงก็ได้มาแนะนำเกมสนุกครบทั้ง 5 เกมกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันฟรีได้เลยแบบไม่ต้องเสียตังค์กันนะ ในคลิปต่อไปเราจะมาแนะนำเกมอะไรต้องมาติดตามชมกันค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบอิงมาแนะนำเกมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอดูคลิปมาใหม่กันด้วยนะ วันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ